สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้เป็นเวลาตอนเย็นแล้วนะคะ ประมาณ สิบแปดนาฬิกาค่ะ อันนี้คือต้นมะยมเงินมะยมทองค่ะ เขาจะหุบแบบนี้ละค่ะ เหมือนเป็นลักษณะหอบ ห่อเงินห่อทองไว้อะค่ะ ที่เขาบอกถึงเขาถึงเรียกมะยมเงินมะยมทอง เพราะว่าเขามีการห่อ ห่อเงินเข้าบ้านแบบนี้นะคะทุกคนเห็นไหมคะ พอตอนเช้าเขาก็จะเปิดใบเพื่ออ้าแขนรับเงินทองค่ะทุกคน เดี๋ยวอยากจะให้มาดูตอนกลางวันนะคะ ต้นมะยมเงินมะยมทองนะคะ ตอนเช้าค่ะ เห็นไหมคะ ใบเขาจะบานรับเงินรับทองค่ะ ตอนเย็นเขาก็จะห่อเงินห่อทองเข้าบ้าน เห็นไหมคะ เป็นไม้มงคล อย่าลืมไปลองสรรหามาปลูกไว้นะคะ สวัสดีค่ะ